เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับก็สำหรับวันนี้ครับเราก็มาอยู่กับทีมงานหกล้อซิ่งนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะซิ่งสมชื่อหรือเปล่านะฮะจะซิ่งสมคำล่ำลือหรือเปล่านะวันนี้มาอยู่กับตระกูลฮีโน่ครับนี่เลยนะฮะ นี่เลยครับรถบ้านเสียปาล์มครับนี่เป็นไงทุกคน วันนี้ก็พามาขุดบ่อเดิมครับนี่เลยครับก็จะมาอัปเดตความคืบหน้านะฮะของการขุดบ่อนะซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้มาทำงานหรอกนะครับมีแต่2คนกับ เสียปาล์มแล้วก็น้องอ่างเปานะครับผมมาขุดนะทุกคนนะ <laughs> เราก็แบบมาเป็นครั้งคราวนะฮะก็จะมาอัปเดตให้ดูครับนี่เลยก็เหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมขุดดินได้ประมาณหลายร้อยรถเลยนะฮะ นี่เห็นไหมอ๋อ ขุดอย่างสวยอะบอกเลยครับทีมงานเรานะฮะสนใจก็จ้างพวกเราได้นะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็จะมาขุดอีกครับ เดี๋ยวจะเอาดินไปถมที่กันครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไป จะไปไหนวะยังไม่ได้ใส่ดินเลยลืม <laughs> กำลังว่าจะวิ่งไปหน้างานนั่นน่ะเมื่อกี้อ่ะลืม ชิบหายแล้วได้ที่เหลือเพื่อนเลยอ่ะ โอ้ตายแล้วแมคโครขับทันปะเนี่ย
ก็แบบห้ามย้อนศรนะพี่ไหมอันนี้
อ๋อได้เลยครับได้เลย
เออมันย้อนศรไม่ได้นี่หว่าลืม
เดี๋ยวเราจะวาร์ปไป ขับรถไถรอแล้วกันนะครับ อยู่ไหนเอ่ย
คันละ คันละสี่ตักนะครับผม
นี่รถไถเรา
จะได้ไม่เยอะเกิน
มาอยู่กับรถไถเมสซี่อีกแล้ว
มากับ เจ้าแคทนะครับผม320 D2 GC ครับ
อันนี้หน้างานเราครับอันนี้หน้างานเราครับเราจะดันถมคลองครับตรงนี้เอ้ยไม่ใช่คลองดิเป็นแอ่งน้ำนะทุกคน เขาจะทำคาเฟ่ครับ
ก็น่าจะไปโม้เรื่องหน้างานหน่อยนะครับ
ใช่ครับก็มานี่ก่อนนะครับเพราะว่าแบบอยู่ตรงนั้นก็แบบไม่มีงานไม่มีการนะทุกคนนะไปยืนดูเขาขุดดินอะไรเงี้ย มันว่างเกินไป
จานเขาเรียกว่าจานเปานะครับอันนี้จานเปาขับนะครับ
อ่าฮะ เสียปาล์มนี่ก็แบบล้างมือแล้วนะทุกคนนะ
ขี้เกียจครับ
เห็นไหมแต่ก่อนนี่แบบโอ้โหโดดใส่โดดใส่อะแมคโครอะ เดี๋ยวนี
วางมือแล้วช่วงนี้เหนื่อย
้วางมือครับแหม ขับแต่รถไถครับไม่เห็นผมลงคลิปทีไรนี่เห็นแต่ขับรถไถ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้างานรอดีกว่าครับระหว่างที่ น้องอังเปาขับแมคโครครับตักดินให้นะ
เลย
เฮ้ยมายังไงวะน่ะ ตกใจหมดเลยครับแม่ เดี๋ยวเราไปถอยหกล้อก่อนนะทุกคน มันจะเปิดไฟวิ่งวิ่งซะเลย บ้านเดียวกันนะนี่รถบ้านเดียวกันครับ แต่งคนละสไตล์นะฮะ เดี๋ยวรอตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวสักพักเราก็ถึงคิวแล้วนะฮะ โอ้โห อ๋อฮะนี่ฮะทุกคน แหลกนิดนึงนะหันไปทางเมืองว่ะ มาแล้วครับมาแล้ว นี่เป็นไง
รถหล่อทั้งนั้นเลยว่ะของเราเก่ากว่าเพื่อนนะ
ตั้งลำ ใช่ครับไม่คุยด้วยครับ
สมอทอง
รถเก่าไม่คุยด้วยนะ
ครับ
<laughs> หยอกหยอก มาแล้วมาแล้วครับ
วัยรุ่นสมอทองนี่ทีเด็ดเลยนะครับผม
เออทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
<laughs>
แหมชนรัด
นี่ดู
ชนรถเราซะแล้ว
มิชลินก็มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กไอ้มิชลินนะ
ไหน ของใครอ่ะ
อืม
ของใครอ่ะ
ก็ผมอะ
ไหนอ่ะ
มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อะ
ต้นไหนวะ
มาดูอะ
ของเราน่าจะเต็มแล้วมั้ง
ตัวเท่าแมวอะ
ครับผมครับผม มาครับ
อ๋อสรุปก็ได้ขับแมคโครเหมือนเดิมครับ
อ๋อ มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม
เออพี่ไม้เห็นพี่ไม้ขับแมคโครก็ได้แล้วนี่
ล้อซิ่ง อะไร
เออต้องให้เสียไม้ขับแล้วนี่ครับ
ผมเห็นในคลิปอยู่
ไม่พี่ ขับรถไถไง
ไม่ผมเห็นครับผมเห็นอยู่ครับ
พี่ขับรถไถ
ขับบอลนู่นนะครับโอเคครับ
มาใกล้ถึงแล้ว เออเลย โอ้เกือบ <laughs> หกล้อซิ่งสมคำล่ำลือ เดี๋ยวสักพักได้ชนกันนะฮะเดี๋ยวต้องมีสักเที่ยวแหละ นำเลยครับ
รถพี่ไม้ก็ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดนะครับรถพี่ไม้อะ
มันเปิดไม่ได้ครับมันบั๊กครับนี่มีอยู่นะไฟเลี้ยว
<laughs>
ดูดิ สงสัยช่างต่อไฟผิดนะทุกคน
ช่างไหนทำเนาะ
ดูครับน่าจะช่างปาล์มครับ
ทางที่ทำรถเรือครับ
ช่างไม่หรือเปล่า
ไม่รู้ครับผม ไอ้ปาล์มซื้อยกมาเหรอครับนี่
ชื่อแรก
อ้าวชิบหายแล้วเขาจะว่าป่ะนี่เอามาทำโมเล่น
<laughs>
<coughs>
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ
พระเอ๋
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋แหม โอ้โห แสบชิบหายเลย
เราจะดูรถไถดันกันคิดแตกเลยครับคลิปนี้
แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง เฮือเฮือรถไถ ไอ้ปั๊มตั้งร้านค้าให้ก่อน
ฮะ
<laughs> มาตั้งร้านค้าให้ก่อน
ส่งนี้ซื้อแทรกเตอร์แน่นอน
<laughs>
ไอ้ยผมตั้งไว้แล้วผมตั้งไว้แล้ว
โอเคครับโอเค แต่ว่ารถไถนั้นก็ได้เรื่อยๆอยู่นะ เอารถไถดันนี่แหละสมจริงดี
แมสซี่จะกลับไปเตะบอลแล้วนี่ดูทรง
ใช่ครับไม่เตะแล้วบอลนะ มาทำรถไถแทน เมสซี่เฟอร์กูสัน แรงเลยครับ แต่ว่ามันแรงจริงนะมันดันดินแบบโคตรดีอะ
เราเบาใส่ให้พี่ก่อนเบาอันนี้ของพี่ไม้ก็ใส่แล้วไม่ต้องใส่แล้ว
อะไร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 อย่ารัดคิวดิ โอ้ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยแบบนี้นะไม่ได้เลย แม่งรถไถดันไม่ไปว่ะ กองดินมันใหญ่
รถไม่แรงเลย
ว่าอยู่ ตั้งแต่เล่นมานี้พี่ว่าน่าจะเป็นคันคูโบต้าไอ้คันนั่นแหละน่าจะดันดินดีที่สุดแล้ว ไอ้รถแอร์ปาล์มอ่ะ
มันเน้นวิ่งเร็วๆอ่ะ
เออคันนั้นแหละไอ้วิ่ง80อ่ะรถไถอะไรวะวิ่ง80เออรถดับเต็มแล้วมั้งอ่ะ
มามามาเร็วเร็วด่วนๆเลย
ได้ยินแต่เสียงบีบแต่แม่งอยู่ไกลๆนู่นน่ะอยู่หน้างานก็ยังได้ยินอ่ะ อ้าวแล้วเหยียบคันเร่งไม่ไปปะ
อี
ไหนไปยังเนี่ย
มันเหยียบคันเร่งไม่ไปอ่ะ เอาหรือสตาร์ทเครื่องดีกว่า
<laughs>
<laughs> หรือสตาร์ทเครื่อง หกล้อใหญ่หกล้อใหญ่ เท่เหมือนกันนะเว้ย
เสียงท่อเหมือนรถจะดับเลย
อ้าวใครกด ESC มา ตายแล้วตายแล้วค้างอีกแล้ว ไปเอาคิวก่อนไปเอาคิวก่อน ไหนไหนไหนมันจะมาซองเดิมอีกนั่นน่ะไอ้คันนั่นน่ะ
เฮ้ยใครชนเสาไฟฟ้าครับเนี่ย
เอาใครชนอ่ะใครชนอ่ะ
เงียบกริบเลยนะจนเสาไฟน่ะ
ไม่ได้ชนนะปาล์มเนาะเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เปาเนาะ
ชนแม่งคู่เลย
แม่งทำไมมันต้องมีปอปาเหมือนกันด้วยวะ ไอ้บางทีแม่งเล่นแบบ อะไรนะแบบเรียกผิดเรียกถูกอะไอ้เปากับไอ้ปาล์มอะ สองคนเนี้ย
รีบดันหน่อยครับรีบดันหน่อยครับ
โอ้ถ้ารีบไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ
ของพี่ไม่ต้องตักแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวผมวิ่งแทน
เอาแบบนั้นเหรอ
พี่ไม่
เอาได้นะ
ดันอย่างเดียวเลยเป็นดันไม่ทันนะ
ได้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  โอ้แบบนี้ก็ได้ค่าเที่ยวแบบคนเดียวเลยดี อ้าวเหี้ยแล้วติดแล้ววะ ติดอะไรวะเนี่ย มันดันยากเว้ยดิน
เดี๋ยวเป้าใส่คันของพี่ด้วยนะ
ครับผม
อ๋อเสียปาล์มน่าจะขับรถเรามาหรือเปล่าวะ อ๋อว่าแล้ว โอ้สีฟ้ามาแต่ไกลเลยครับ ตามเลยครับตามเลย เอาตรงนี้ก็ได้ปาล์ม ปาล์มถูกแล้ว รีบไปไหนรีบไปไหน ไม่เป็นไรรถลงน้ำก็ได้ เรามันสะเทือนน้ำสะเทือนบกอยู่แล้วรถเรา อันนี้เรา ดันไม่ได้ไงแบบรถเราไง เดี๋ยวรถไถไปพักก่อนเถอะพี่ว่านะ นี่เลย ต้องเจอแบบ เจ้ายักษ์คันนี้ป่ะ นี่ แท็กเตอร์ นี่เลยแบบนี้เลย แบบนี้เลยเพราะของแท้นะฮะ นี่ ดันทีเดียวอ่ะ รุ่นนี้ดันทีเดียวครับ พลังของจริงอ่ะ นี่ครับ ขุมพลังของจริง DC เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ65เหรอ ไอ้ที่ตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่ไปนะนี่
<laughs>
ยังอีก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  ยังอีก <laughs> เอาดิ นี่ครับต้องเจอแบบนี้ครับผม
ไปครับทุกคนไปครับไปครับไปครับไปแล้วครับ
นี่ต้องเจอแบบนี้ครับ แหม
ไปครับพี่ไม้ไปครับ
ไอ้ปาไม่ขับรถขึ้นมาขับรถมาทำไมอ่ะ
ไม่ครับแล้วจอดตรงนั้นแหละ
จะล้างรถเหรอล้างรถก็ไปบอก
ใช่ครับรถมันเปื้อนอะสกปรกแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวไปดันตรงนี้ก่อนนิดนึง เกือบเสร็จแล้วนี่ ถมต่อให้หมดเลยไปนี่
ไหนดันไม่เสมอเลยเนี่ย
ไหนเองเอาอะไรวัดเองเอาตลับน้ำมาวัดหรือเปล่า
เนี่ยดูตาเปล่า พี่ไม้ไปกับฐานลง
แล้วได้อยู่นะ ไอ้เปามาอีกเที่ยวมันอ่ะ แล้วว่าพอละ
ไป พอละ
โอเคเดี๋ยวเราขอเอากองนี้หน่อยกำลังมันเลย เออโอเค ไปครับผม ไว้ต่อคลิปหน้าครับนี่เลย ผมนะฮะก็ยังไม่เสร็จครับผมมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับทุกคน ไปครับผมไว้เจอกันครับ
ใช่ครับสมแล้วตัวหมี